สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ4เมนูยอดนิยมนะคะ เพิ่มความน่ากินด้วยฟองนมนุ่มๆ ฟูๆ เนื้อเนียนกริบแบบนี้ ช่วยให้เครื่องดื่มดูน่าดื่มมากยิ่งขึ้น เริ่มที่เมนูแรกเลยค่ะ กาแฟโบราณ ลวกถุงกรองผ่านน้ำร้อนก่อนใช้งานครั้งแรกของวัน ตักผงกาแฟที่ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แบบพูนๆเลยถ้าเกิดใครชอบกาแฟเข้ม ไม่ชอบเข้มมากก็ตักแบบพอดีช้อน ต่อด้วยน้ำร้อน เราใส่ลงไปที่ 125 ml เทสลับไปมา 3-4 รอบนะคะ ใครที่ชอบเข้มกาแฟนำเนี่ยให้แช่กาแฟเอาไว้เลยประมาณ 2-3 นาทีค่ะ ในระหว่างรอนี้เราก็ไปเตรียมน้ำตาลทราย 2 ช้อนชานะคะ ตักแบบพูนๆช้อนได้เลยค่ะ ตามด้วยครีมเทียม 2 ช้อนชาพูนๆเช่นกัน สกัดน้ำกาแฟได้ประมาณ 120 ml โดยเราจะใช้ช้อนชงด้ามยาวจิ้มลงไปตรงกลางถุงกรองแล้วปิดถุงกรองเลยค่ะ เทกาแฟใส่น้ำตาลครีมเทียมที่เราเตรียมไว้ แล้วก็คนผสมให้ของแห้งเขาละลายเข้ากับน้ำกาแฟก่อน และตามด้วยข้นหวานนกเหยี่ยวFalconที่ 25 ml เกลี่ยออกมาให้หมดเกลี้ยงๆถ้วยเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยข้นจืดที่ 25 ml เท่ากัน คนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันอีกทีก็ได้เมนูกาแฟโบราณเข้มๆแล้ว สีแบบเข้มมาก ตักน้ำแข็งเต็มแก้ว 18 oz เทเครื่องดื่มลงไปค่ะ และเติมน้ำแข็งด้านบนอีกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นตัวช่วยเพิ่มความน่าดื่มสำหรับเมนูนี้ นมสำหรับตีฟองตรานกเหยี่ยวFalconบรรจุกล่องละ 1,000 ml pitcher ที่ใช้ต้องแช่เย็นจัดนะคะ ถึงจะตีขึ้น ส่วนนมตีฟองก็ต้องแช่เย็นเช่นกัน เปิดกล่องออกมาจากเทนมตีฟองนกเหยี่ยวFalconลงไปที่ประมาณ1/5 หรือ 1/4 ของ pitcher แล้วแต่เราใช้มากน้อยแค่ไหน ลักษณะก็จะเป็นนมสีขาวๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้ก้านตีไฟฟ้าเลยจ้ะ ปั่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาขึ้นฟูจนกระทั่งปั่นต่อไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครจะเอาไปเทผ่านรูฝาโดมก็อาจจะปั่นให้เหลวกว่านี้นิดนึง แต่ลี่ถนัดแบบใช้ช้อนตักมากกว่าค่ะ ลี่ก็เลยตีให้สุดไปเลยทีเดียวแบบว่าปั่นต่อไม่ได้แล้ว เป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนที่เห็นในภาพเลย เดี๋ยวยกก้านตีฟองนมให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าเนื้อเนียนนุ่มฟูมากๆเลยเห็นไหม โปะฟองนมลงไปด้านบนเครื่องดื่มประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะ ส่วนหนึ่งที่ชอบใช้แบบตักเพราะว่าควบคุมต้นทุนง่ายดีค่ะ ไม่เกิน 3 ช้อนโต๊ะ เสร็จเรียบร้อย กาแฟโบราณเข้มๆตัดกับฟองนมนุ่มๆ และนมตีฟองตัวนี้ยังสามารถนำไปผสมลงในเครื่องดื่มได้ด้วยนะคะ ถัดมาเป็นเมนูชาเย็น อย่าลืมลวกทำความสะอาดถุงกรองด้วยน้ำร้อนก่อนใช้งานครั้งแรกของวันตักผงชาแดงที่ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งแบบพูนๆเลยจ้า ถ้าเกิดใครชอบกินชาเข้มๆ น้ำร้อนแบบเดือดจัดเลย 125 ml ค่ะ ชักชาสลับกันไปมาประมาณ 3-4 รอบ ยกสูงๆด้วยก็ดีชาจะได้หอมขึ้น แช่ชาทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีเลยจ้า ระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมน้ำตาลทรายที่ 2 ช้อนชาพูนๆหรือใครไม่เน้นหวานนำใส่ช้อนชาเดียวก็พอ ครีมเทียม 2 ช้อนชาพูนเช่นกันจ้า มาบีบสกัดน้ำชาได้ประมาณ 100 ml เขาจะได้น้อยกว่ากาแฟโบราณนะคะ เพราะตัวใบชาจะอุ้มน้ำได้ดีกว่า เทน้ำชาใส่น้ำตาลครีมเทียมที่เตรียมไว้ คนน้ำตาลครีมเทียมให้ละลายดีก่อน ตามด้วยข้นจืด 25 ml และข้นหวานนกเหยี่ยวFalconที่ 25 ml เท่ากัน ผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี ได้ชาเย็นสีสวยๆแบบนี้ ตักน้ำแข็งแก้ว 18 oz เทชาเย็นลงไป แล้วก็เติมน้ำแข็งด้านบนอีกเล็กน้อย โปะฟองนมเนื้อเนียนนุ่มฟูลงไปด้านบนเลยจ้า 2-3 ช้อนโต๊ะ นุ่มมากดูจากในรูปได้แล้วเมนูชาเย็นฟองนุ่มๆ ไปต่อกันที่เมนูโกโก้ค่ะ ตักผงโกโก้ที่ 1 ช้อนโต๊ะแบบพูนๆเลย น้ำตาลที่ 2 ช้อนชาแบบพูนๆ ครีมเทียม 2 ช้อนชาพูนเช่นกัน สูตรนี้เน้นจำง่ายนะคะ ชงคล้ายกันหมดเลย น้ำร้อน 100 ml คนผงโกโก้ น้ำร้อนน้ำตาลครีมเทียมให้ละลายเข้ากันหมด เติมข้นจืดที่ 25 ml ต่อด้วยข้นหวานนกเหยี่ยวFalcon 25 ml เท่ากันจ้า ใส่ลงไปเลย คนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีค่ะ ตักน้ำแข็งเต็มแก้ว 18 oz เทโกโก้เข้มๆใส่แก้ว อย่าลืมโปะฟองนมด้านบนด้วยนะจ๊ะ เพื่อความน่ากิน ปิดฝาจ้า พร้อมเสิร์ฟได้แล้ว หมุนโชว์ตัวให้ดูกันนิดนึงสิ สวยทุกมุมเลย ไปต่อกันที่เมนูสุดท้าย มัทฉะเย็น ตักผงมัทฉะที่ 1 ช้อนชาครึ่ง ไม่ต้องพูนมากนะคะ ตักพูนขึ้นมาเล็กน้อยแบบที่เห็นในคลิปก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแบบเข้มเกินไปตามด้วยน้ำร้อน 45 ml ค่ะ คนผสมผงมัทฉะให้ละลาย หรือง่ายกว่านั้นใครจะใช้เครื่องตีฟองช่วยก็ได้นะ หรือถ้าใครมีแปรงตีมัทฉะก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ เติมนมสดลงไปที่ 90 ml ข้นจืดที่ 20 ml ค่ะ และข้นหวานนกเหยี่ยวFalconที่ 25 ml จ้า คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี อันนี้จะเป็นมัทฉะนำหวานน้อย แต่ถ้าใครชอบหวานนำเติมน้ำเชื่อมลงไปอีก 10 ml ค่ะ รสชาตินี้จะถูกใจคนไทยมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่เน้นหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมจ้า เทมัทฉะเย็นใส่แก้ว 18 oz โปะฟองนมนุ่มๆลงไปเลย ปิดฝาจ้า พร้อมขาย เสร็จเรียบร้อย 4 เมนู ฟองนมอยู่ตัวนานมาก สังเกตจากแก้วแรกกาแฟโบราณนี่ห่างกับแก้วสุดท้ายหลายนาทีเหมือนกันนะคะฟองนมยังไม่ละลายเลย ในส่วนของรสชาติได้รสกาแฟเข้มแบบสะใจเลยนะ กาแฟนำมาก่อน จากนั้นก็ตามด้วยความหวานกลางๆค่ะ ดื่มได้ 2 แบบ จะดูดแต่กาแฟด้านล่างก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่ง ดึงหลอดขึ้นมาด้านบนนะคะ ดูดฟองนมลงไปก่อน แล้วก็ค่อยๆลากหลอดลงไปด้านล่างเหมือนที่เห็นในรูปตอนนี้ค่ะ ก็จะได้ texture แบบฟองนมนุ่มๆเข้าไปก่อนตามด้วยรสกาแฟ ช่วยให้ความกาแฟกลมกล่อมขึ้น ส่วนชาเย็นอันนี้ก็จะได้รสชาติของชานำมาก่อนเลยนะคะแต่จะมีความหวานนิดนึงค่ะสำหรับตจวนะคะ จะถูกใจรสนี้ แต่เหมือนที่บอกใครไม่เน้นหวานก็ตักน้ำตาลช้อนเดียวพอค่ะ ดื่มได้ 2 วิธีเหมือนกันก็คือจะดูดแต่ชาเย็นด้านล่างก่อน หรือจะดึงหลอดขึ้นมาด้านบนนะคะแล้วก็ดื่มคู่ไปกับฟองนมพร้อมกันเลย ก็จะให้รสชาติของฟองนมนุ่มๆก่อนค่ะ ผสมด้วยรสชาจะออกแนวแบบกลมกล่อมมากกว่าโกโก้จ้าสูตรนี้โกโก้เข้มข้นมากไม่ได้เน้นหวานนะคะ จะได้รสโกโก้นำชัดความหวานแบบพอดีค่ะลี่ไม่ได้เน้นรสชาติมันนะคะ เพราะว่าเน้นความโกโก้เข้มๆแต่ถ้าใครชอบมันกว่านี้ สามารถเพิ่มครีมเทียมหรือข้นจืดก็ได้จ้ากินคู่กับฟองนมนุ่มๆ ได้รสชาติอร่อยไปอีกสไตล์หนึ่ง สุดท้ายเป็นมัทฉะเย็นค่ะ แก้วนี้ลี่ทำรสชาติแบบดื่มง่ายนะคะ ไม่ได้เน้นมัทฉะฝาดมากนะสำหรับคนที่แบบดื่มมัทฉะไม่เก่งหรือเพิ่งหัดทานก็ดื่มได้ค่ะ แต่ถ้าใครเน้นรสมัทฉะขั้นสุดนะ สามารถใส่ผงมัทฉะเพิ่มกว่านี้อีกครึ่งช้อนชาก็พอนะจ๊ะการโปะฟองนมด้านบนช่วยให้รสชาติมัทฉะกลมกล่อมขึ้นนะคะ ลดความแบบเฝื่อนๆตรงปลายลิ้นช่วยให้รสชาติละมุนขึ้น ขอย้ำว่าฟองนมนุ่มแล้วก็อยู่ตัวนานมาก ก็สามารถไปปรับสูตรกันได้ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบแบบไหนทำแบบที่ตัวเองถนัดได้เลย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าเจอกัน บ๊ายบาย